แน่นอนนะคะว่าทุกคนรู้จักว่าภูเก็ตเนี่ยเป็นเมืองของอร่อยของขึ้นชื่อเยอะแยะมากมายมีร้านดังระดับตำนานเยอะมากมื้อเย็นของวันนี้ตูนขอเลือกปิดท้ายวันที่ย่านโปรดที่สุดของตูนนั่นก็คือย่านสามกองนะคะอยู่ใกล้ๆแยกสามกองตรงนี้จะเป็นที่รวมร้านอาหารทั้งคาวทั้งหวานมีขายตั้งแต่เช้ากลางวันไปจนถึงเย็นค่ำมืดดึกดื่นไปจนถึงโต้รุ่งก็ยังมีให้กินนะคะตอนนี้ตูนกำลังจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับร้านโปรดของตูนที่เรียกว่าเป็นร้านโปรดเพราะว่าตูนมาภูเก็ตทุกครั้งตูนจะต้องมากินร้านนี้ข้าวต้มริมทางสามกองครัวพื้นเมืองภูเก็ตค่ะนี่ สวัสดีค่ะอันนี้ก็คือเจ้าของร้านนะคะโกชัยขอให้โกแนะนำว่าวันนี้ตูนควรกินอะไรดีตูนจะได้ลองเมนูใหม่ๆ
ส่วนมากจะแนะนำน้ำพริกกุ้งสดกุ้งนี้ใช้กุ้งแชบ๊วยปลามองนี้ก็ส่วนมากก็จะมาใช้ทำแกงส้มก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ทอดก็ได้แล้วก็เจียนก็ได้
ทำไมที่ร้านถึงขายปลาเยอะขนาดเนี้ย
เริ่มเดิมทีเราขายข้าวต้มปลาแล้วก็ส่วนมากก่อนนี้คนหันมานิยมทานปลากันเยอะคนก็กลัวเรื่อง
ค่ะ สุขภาพ
สุขภาพเรื่องหลอดเลือดอะไรต่ออะไรเนี่ย
สาเหตุที่ทำไมร้านนี้ถึงเป็นร้านประจำของตูนนะคะหนึ่งก็คือรสไม่จัดมากเพราะเป็นรสไทยจีนภูเก็ตสองก็คือว่าอาหารทะเลสดใหม่แล้วก็มีคุณภาพแล้วก็ที่สำคัญก็คือราคาเป็นมิตรมาก ปกติตูนไม่ได้กินปลาเยอะขนาดนี้ผลตรวจที่ออกมาล่าสุดก็คือกินเนื้อสัตว์เยอะเกินไปวันนี้ก็เลยขอเอาคำแนะนำคุณหมอมานะคะกินปลาให้เยอะๆเดี๋ยวเราเริ่มกันที่น้ำพริกกุ้งสดกุ้งแชบ๊วยจากทะเล เปรี้ยวจัดจ้านเค็มหอมอ่อนๆกะปิกะปิดีมากกุ้งผัดสตอกุ้งตัวใหญ่มากสตอหวานมากสตอใหม่มากนะคะแล้วก็อ่อนมากกุ้งแชบ๊วยเนื้อแน่นๆเนื้อหวานๆเมนูนี้นะคะเรียกว่าปลามงเจียนตะไคร้ตะไคร้เยอะมากนะคะเป็นตะไคร้หั่นฝอย เฮ้ยเคี้ยวไม่นานตะไคร้อ่อนและนี่ก็คือปลาอินทรีทอดเครื่องชิ้นใหญ่มากนี่ หนังดีมากหนังปลาดีมากส่วนเมนูนี้ชิ้น หนาๆที่เห็นนี่คือไข่ปลาอินทรี ไข่แน่นมากข้างในคือเห็นเป็นเม็ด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 จะจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดเพิ่มก็ได้ ต่อกันที่ปลาทรายอันนี้โกบอกว่าเป็นกับข้าวไทยคล้ายๆแกงป่าเนาะแต่ว่าพออยู่ที่ภาคใต้จะเรียกแกงพริก ปูเนื้อนุ่มมากเลยอ่ะเรามาปิดท้ายกันที่ปูนี่คือแกงคั่วปูใบชะพลูต้องมอบมงให้เพราะว่าทุกชิ้นเป็นกันเชียงหมดแล้วทุกชิ้นคือแน่นเคลียร์กับข้าวให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปกินของหวานกันต่อแต่ไปไม่ไกลนะคะอยู่ในย่านสามกองนี่แหละ ทำภารกิจสุดท้ายของวันนี้เรายังอยู่กันที่3กองและนี่คือร้านน้ำเต้าหู้ที่เป็นร้านน้ำเต้าหู้แบบจริงจังมากมาภูเก็ตห้ามพลาดน้ำเต้าหู้3กองร้านน้ำเต้าหู้ที่จริงจังที่สุดใน3โลกนะคะแล้วก็จะใส่อะไรกับอะไรก็ได้ไม่มีกฎคือถ้วยใหญ่มากนี่คือคุณมุกเจ้าของร้านนะคะใจดีมากๆเลยขอบคุณมากนะคะคือตูนอะแค่เห็นเนี่ยสองอย่างนี้ตูนก็รู้สึกมหัศจรรย์ใจละ
อันนี้เป็นเนื้อเต้าหวยแปะก๊วยน้ำตาลแดง
คือไม่ได้ทำอะไรเลยคือเอาเต้าหวยแล้วก็ใส่แปะก๊วยแล้วก็
ใช่แต่ถ้าบางคนอาจจะชอบทานก็คือราดน้ำเชื่อมไปด้วยคือทุกอย่างเนี่ยถ้าเป็นของที่ไม่มีนมทุกอย่างจะไม่ใส่น้ำตาลมาเลยก็คือให้ลูกค้าเติมน้ำเชื่อมได้เองถ้าเป็นน้ำขิงก็จะใส่น้ำตาลแดงมานิดเดียวก็จะมีเป็นขนมปังสังขยานะคะเนี่ยค่ะสังขยาเนี่ยจะเป็นสังขยาสูตรโบราณคือทางร้านไม่ใส่แป้งเลยคือของทุกอย่างในร้านเนี่ยค่ะจะทำเองตั้งแต่กรรมวิธีเริ่มต้นหมดเลยอันนี้เป็นเมนูที่ขายดีมากๆของร้านก็คือฟักทองเชื่อมนะคะ
คือมันใสมันสวยแล้วก็ชิ้นใหญ่มากนะคะคุณมุกมาเล่าให้ฟังว่าแต่ละอย่างแต่ละชิ้นที่อยู่ข้างหน้าตัวเนี่ยกว่าจะออกมาเนี่ยมันไม่ง่ายเลยฟังแล้วมันรู้สึกชื่นใจตุนรู้สึกอร่อยรู้สึกดีตั้งแต่ยังไม่ได้กินเลยนะคะ30
มันถึงจะ ใช่
ปีที่ครอบครัวเขาทำน้ำเต้าหู้มาจนวันนี้ก็มีขนมหวานมากมายไปจนถึงขนมปังสังขยาแล้วก็หน้าร้านนะคะยังมีพวกน้ำผลไม้คั้นทุกอย่างทำเองหมดเลยแล้วก็หลายอย่างคือเลือกที่จะไม่ใส่น้ำตาลแล้วให้คนไปเติมน้ำตาลกันเองด้วยคือเพื่อสุขภาพจริงๆ เนื้อเต้าหวยก็คือละเอียดนวลมากเหมือนพุดดิ้งเนื้อเต้าหวยที่ว่าดีแล้วนะพอโดนน้ำตาลทรายแดงได้เคี้ยวกรอบๆหอมๆกับเนื้อแปะก๊วยที่มันหนึบๆฟองเต้าหู้แผ่นบางๆสังขยาทำเองใช้ใบเตยแท้ๆไม่ผสมแป้งและนี่ก็คือขนมปังอบไอ้น้ำชิ้นหนาๆกินจิ้มด้วยกันเข้าไปแบบนี้ ขนมปังดีด้วยวันนี้ถือว่า mission ในการตามหาตำนานของตูนสมบูรณ์แบบแล้วนะคะมาภูเก็ตครั้งหน้านะคะอย่าลืมย่านสามกองถนนตรงนี้เรียกว่าถนนเยาวราชนะคะจอดรถตั้งแต่ปากทางเลยแล้วก็เดินเอาอยากกินร้านไหนเลือกเลยค่ะอร่อยทุกร้าน อร่อยทุกจานด้วย วันนี้นะคะการเที่ยวภูเก็ตระดับตำนานพบกับตำนานหลากหลายด้านของเมืองภูเก็ตทำให้ตูนได้รู้ว่าเรื่องสุขภาพไม่ได้มีเพียงด้านเดียวจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมดูแลตัวเองให้รอบด้านด้านในด้านนอกรอบๆกายกันไปนะคะแล้วกลับมาพบกับการเที่ยวสนุกสุขภาพดีแบบนี้กันได้ใหม่นะคะในรายการ Healthy Journey by BDMS กับการ์ตูนในสัปดาห์หน้าเวลา 10:30 นวันอาทิตย์นะคะที่นี่ที่เดิมทาง PPTVHD ช่อง 36 ค่ะ